สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุสุขุนนะครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับเนาะกับบ่าวโอ๋อินดี้ช่องที่มีสาระนะครับเนาะ ก็ทั้งสมุนไพรทั้งเพลงของนักร้องทั้งการทำมาหากินแบบบ้านๆการทงเบ็ดใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดปลาคอยังก็แล้วแต่นะครับเนาะก็เสียอัพลงช่องนี้หมดเลยครับผมตั้งแต่เช้าเลยครับพ่อแม่พี่น้องฝนตกครับมื้อนี้ฝนตกแต่เช้าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครับไปออกไปไหนก็บ่ได้ครับสิไปหาสมุนไพรก็บ่ได้ดีนะแต่ผมถอนแบ่งใจว่างๆครับผม อันนี้ผมก็กำลังกินครับมันกินดีดีพ่อแม่พี่น้องผม คั่นน้ำสดๆผสมใส่กาแฟกินเลยครับนี่ผมกำลังกินอยู่เลยครับนะครับเพราะว่าผมกินเข่าบ่ค่อยได้มันช่วยเจริญอาหารอย่างดีเลยครับผม สำหรับสตรีนะครับผม สำหรับสตรี ที่ว่า ในช่องคลอดเหม็นนะครับเนาะในช่องคลอดเหม็นมากครับผมเฮ็ดจังไดก็บ่หายนะครับเนาะ กับประจำเดือนมาไม่ปกติมาแบบกับปิกกับปอยครับผมมาแบบกับปิกกับปอย ฤดูขาวก็เต็มช่องคลอดอยู่ครับมันช่วยขับฤดูขาวอย่างดีเลยและช่วยให้ประจำเดือนมาเป็นปกติครับผม เดี๋ยวก่อนที่ว่า ผมสิ สาธิตให้เบิ่งว่าการเอามาทำให้สตรีเนี่ยมีประจำเดือนที่เป็นปกตินะครับเนาะแล้วก็ทำให้ฤดูขาวหายไปเลยหายเหม็นหายมีกลิ่นมีอะไรไปนั่งใกล้ใครก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับเนาะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเจ้าของว่าเจ้าของนี่ไปนั่งใกล้ผู้ชายหรือไปพ่อผู้ชายรอๆเสียไปนั่งใกล้ก็ ไม่มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองจะมีกลิ่นออกมาจากช่องคลอดไหมนะครับโตนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมเสียไปก่อนจะเข้าสิ ไปดูวิธีเฮ็ดวิธีทำกันไปหูจักสมุนไพรตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝนก็ตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกดีดีครับฝนตกทั้งวันเลยครับตกแต่เช้าเลยวันนี้ครับ นี่เบื้องลักษณะไม่เด้อครับเด้อนี่ ผักชนิดนี้ก็คือผักเบี้ยหินนั่นเองครับ ดอกจะสีขาวนะครับผมสังเกตเบื้องดอกสีขาวดีๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ผักชนิดนี้สมุนไพรชนิดนี้มันจะคล้ายๆกับ ผักเบี้ยใหญ่ครับผม แต่ชนิดนี้มันคือผักเบี้ยหินแม่พี่น้องจำไว้เด้อครับมันสิคล้ายๆกันเลยครับสีคล้ายกันเลยครับเนี่ยอันนี้คือผักเบี้ยหิน เป็นพืชฤดูกาลเดียวครับเป็นสมุนไพรฤดูกาลเดียวหายากแห้งครับพ่อแม่พี่น้องบ่เกิดให้ไผให้ไผเห็นง่ายๆเลยผักชนิดนี้ครับ แทบสิหาบ่มีเลยเลยครับเพราะว่ามันเป็นพืชเป็นสมุนไพรที่เกิดแค่ปีเดียวก็ตายครับผม มันสิบ่มีอายุยืนคือจังสมุนไพรตัวอื่น มันเป็นสมุนไพรแค่ปีเดียวนะครับฤดูกาลเดียวนั่นเองครับผม สรรพคุณของมัน ครับผม สรรพคุณของมันรากนะครับ รากมันนี่ช่วยเจริญอาหารที่ผมชงกินกับกาแฟวันนี้แหละครับผมช่วยเจริญอาหารครับช่วยเจริญอาหารได้อย่างดีเลยครับแล้วแก้ลมอัณฑพฤกษ์ครับรากของมันเด้อครับช่วยแก้ลมอัณฑพฤกษ์ขับเสมหะแล้วก็เอามาเป็นยาถ่ายได้อีกด้วยนะครับเนาะ ช่วยให้ประจำเดือนมาไม่เป็นปกติครับผม สำหรับสตรีมีครรภ์เด้อครับเด้อบอเป็นตากินเด้อครับผักชนิดนี้มันกินสดได้เลยครับกินกับเจียวกับปนก็ได้บอเป็นอันตรายหรอกครับเนาะแต่สตรีมีครรภ์ห้ามกินถ้ากินมากมันจะแท้งบุตรนะครับเนาะ สำหรับใบมันเด้อครับใบมันใบมันนี่ครับใบครับผมใบยังเสียครับเอาใบมันมาเลยครับ มากันกินเลยครับ มากันกินเลยแก้เหงือกบวมครับผม ใบมันเด้อครับเด้อขับฤดูขาวของสตรีครับผมแล้วก็แก้แผลอักเสบเพราะว่ามันเป็นต้นมันเป็นลักษณะเมือกเมือกอยู่แล้วมันก็แก้แผลอักเสบได้เป็นอย่างดีเนาะครับเนาะเอาใบมันนี่แหละมาพอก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 แผลครับผม ง่ายครับต้นนี้ไม่มีข้อห้ามครับข้อห้ามคือสตรีมีครรภ์ไม่ไม่ควรดื่มแค่นั้นเองครับผมสำหรับต้นมันนะครับทั้งต้นทั้งรากเลยครับเอาทั้งต้นทั้งรากไปเลยครับ ทั้งต้นทั้งรากนี่ช่วยบำรุงโลหิตอย่างดีเลยครับผมเนี่ยทั้งต้นทั้งรากมันเนาะครับเนี่ยเนาะ ช่วยบำรุงโลหิตบำรุงโลหิตอย่างดีเลยทั้งต้นทั้งรากเนาะครับ แล้วก็เป็นยาขับลมนะครับเนาะทั้งต้นทั้งรากเอามากินเป็นยาขับลมนะครับ แก้โรคท้องมานครับผมท้องมานครับผมแก้โรคท้องมาน เยื่อบุช่องท้องอักเสบครับสำหรับลำต้นมันเด้อครับ ปัสสาวะครับผมแก้ปัสสาวะแบบกระปิกกับปลอยปัสสาวะไม่ปกติครับผม ใช้รักษาโรคไตครับผมก็หมายถึงยับยั้งโรคไตรักษาโรคไตได้นั่นเองครับผม ที่สำคัญนะครับเนาะตัวเนี้ยมันแก้ช้ำในแก้ฟกบวมได้เป็นอย่างดีผู้ใดบวมผู้ใดบวมหม่องไหนครับไป รถหลอกรถล่มถือไม้กิ่งไม้ล้นทับอย่างบวมก็แล้วแต่ครับผมแก้ฟอกช้ำแก้ฟกบวมเป็นอย่างดีนะครับผม นี่ครับสำหรับต้นมันเด้อครับสังเกตเบิ่งยังไงเด้อครับเด้อนี่ใบมันสิเป็นจังซี่เด้อครับนี่ตั้งแต่ใบมันนี่ครับใบมันสิมีลักษณะจังซี่เลยพ่อแม่พี่น้องนี่ใบมันนะครับเนาะ นี่ใบมันใบมันสิแตกต่างกับเบี้ย เบี้ยใบใหญ่นะครับเบี้ยผักใหญ่ผักใหญ่ผักเบี้ยใหญ่นั่นเองครับผมใบมันสิแตกต่างกันอย่างนึงกับดอกนะครับ สิคือกันเลยเหรอครับลักษณะมันสิคือกันเลยผู้ใดคันว่าผู้ใดบอ บอสังเกตจริงๆบอเก่งจริงนี่ก็สิหยิบมาผิดเลยเหรอครับ แต่สรรพคุณมันก็สิคล้ายๆกันแต่เบี้ยใบใหญ่เนี่ยมันจะรักษาเด็กหัวล้านครับผมเบี้ยเบี้ยใบใหญ่เนี่ยมันจะรักษาเด็กหัวล้านเอา เอาลำต้นไปเอาใบไปพอกพอกพอกผสมกับไข่น้ำมันหมูแล้วก็ท่าหมูหัวล้านนะครับผมเกิดเป็นย่างดีนะครับอันนั้นเบี้ยใบใหญ่มันรักษาหัวล้านนะครับเนาะแต่ตัวนี้ตัวหลักๆมันครับผม เดี๋ยวผมสามารถอธิบายวิธีเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งครับตัวหลักมันเนี่ยดอกมันครับขั้นเบี้ยใบใหญ่เบี้ยใบใหญ่เนี่ยก็เป็นพืชฤดูกาลเดียวเหมือนกันแต่มันจะเป็นดอกสีเหลือง แต่ตอนนี้เบี้ยใบหินมันจะเป็นหรือผัก เบี้ยหินนั่นเองมันจะเป็นดอกสีขาวนะครับเนาะจำดีๆด้วยครับผมอันนี้คือเบี้ย เบี้ยหินนะครับผักเบี้ยหินนะอันนี้นะครับเบี้ยหินส่วนผักเบี้ยเบี้ยใหญ่อะเบี้ยใบใหญ่เนี่ยมันจะเป็นดอกสีเหลืองนะครับเนาะอันนี้ผักเบี้ยหินมันจะเป็นดอกสีขาวนะครับเนาะอ่าทีนี้เราทำความรู้จักลำต้นมันให้ดีนะครับเนาะอืมนะครับมันก็เป็นลักษณะจังซี่ครับใบเบยมันนะครับเห็นลักษณะจังซี่เลยครับสีอมสีม่วงๆหน่อยนึงครับผม บ่ได้เกิดง่ายหายากครับหายากอันนี้หายากบ่ได้เกิดง่ายๆครับผักตัวนี้เพราะว่ามันเป็น มันเกิดแค่ปีเดียวมันก็สิตายครับผมเนี่ยครับรากจะเป็นลักษณะจังซี่เนาะครับนี่ครับ อ้าวทีนี้เราทำความรู้จักกันหมดแล้วสรรพคุณของมันผมก็ได้อ่านให้ฟังแล้วนะครับเนาะ สรรพคุณของมันก็ได้ไล่มนไล่ วิชาให้ฟังแล้วนะครับเนาะ <laughs> ทีนี้เรามาทำความรู้จักวิธีทำวิธีเฮ็ดกันเลย พอเราทำความรู้จักกับใบมันแล้วครับผม เราทำความรู้จักกับต้นกับใบลำต้นมันแล้วนะครับว่ามีสรรพคุณอะไรมั่งสรรพคุณที่เสริมมาแต่สรรพคุณหลักๆของมันเลยคือ ครับผม สตรีที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ และก็ สตรีที่มีกลิ่นในช่องคลอด ฤดูขาวนั่นเองนะครับเนาะขาดความมั่นใจไปที่ไหนก็ขาดความมั่นใจนะครับเนาะไม่ว่าไปนั่งใกล้ใครก็มีกลิ่นมีอะไรก็ขาดความมั่นใจไปนั่งกับผู้บ่าวจังซี่ก็ขาดความมั่นใจว่าโอ้ยตายแล้วก็จังมีกลิ่นจังซี่เนาะบ่กล้านั่งใกล้ไผเนาะครับผม ทีนี้เรามาดูวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยว่าเขาเฮ็ดกันจังไดเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ เป็นข้อๆเลยครับเด้อ เอาฤดูขาวก่อนครับฤดูขาวครับผมสำหรับฤดูขาวให้เราเด็ดเอาแต่ใบมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง จำดีๆนะครับเด้อจำให้ขึ้นใจนะ ให้เราเด็ดเอาแต่ใบมันครับ ให้ได้หนึ่งกรัมครับผมให้ได้หนึ่งกรัมครบให้ได้หนึ่งกรัมนะ แล้วก็ไปคั้นเอาน้ำมันครับ เด็ดใบเลยเลยเด็ดใบยังสี่เลยครับเด็ดใบออกให้ได้หนึ่งกรัมสำหรับฤดูขาวนะครับเอาฤดูขาวก่อนประจำเดือนเอาทีหลังนะครับเอาฤดูขาวก่อน สำหรับ ฤดูขาวนะครับเอาแต่ใบมันให้ได้หนึ่งกรัมครับกับหนึ่งกรัมมือนี่แหละครับผมเอาไปคั้น ครับ คั้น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 เอาน้ำมันครับผมครับ คั้นเอาน้ำให้ได้ ผสมน้ำกินนะครับเนาะให้ได้สามสิบซีซี หรือใครจะผสมน้ำร้อนก็ได้นะครับตามสูตรโบราณโบราณแต่อย่าผสมน้ำร้อนเยอะนะไม่อย่าอย่าผสมน้ำร้อนที่มันร้อนจัดนะผสมน้ำแบบอุ่นๆครับผมเอาแค่อุ่นๆนะครับผมเพราะว่าผักชนิดนี้กินได้เลยไม่เป็นอันตรายครับสิกินกับเจียวกับป่นกับอีหยังก็ได้ครับผมแต่ข้อห้ามก็แค่สตรีมีครรภ์ห้ามกินแค่นั้นเองนะครับเนาะ เอาน้ำมันให้ได้หนึ่ง หนึ่งกรัมเอาเอาใบมันให้ได้หนึ่งกรัมนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เอาไปผสมน้ำสามสิบซีซีครับผมคั้นเอาน้ำมันแล้วไปผสมน้ำสามสิบซีซีนะครับเนาะหรือบางคนก็ เอาเด็ดแต่ใบมันปุ๊บปุ๊บขยี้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 ให้ละเอียดให้มันเป็นเมือกไปเลยแล้วก็เอาลงแก้วไปเลยน้ำสามสิบซีซีแล้วก็เอามาดื่มนะครับเนาะง่ายๆครับเช้าเที่ยงเย็นครับผม กินสามเวลาแล้วครับผม สามสิบซีซีเท่านั้นนะน้ำสามสิบซีซีกับใบหนึ่งกรัมครับผมกำมาเลยครับกำให้ได้หนึ่งกรัม กำให้ได้หนึ่งกรัมนะครับเนาะ เอาลงแก้วไปเลยครับน้ำสามสิบซีซีอย่าเกินสามสิบซีซีนะเอาน้ำใส่สามสิบซีซีแต่ส่วนมากจะกินสดครับเพราะว่ามันกินง่ายพืชชนิดนี้มันกินง่ายมันเคี้ยวง่ายครับผมมันเคี้ยวง่ายมากครับผมเคี้ยวง่ายมากพืชชนิดเนี้ย เคี้ยวหน่อยออกเปรี้ยวไปเลยครับรสชาติออกเปรี้ยวไปเลยกินง่ายครับผมเปรี้ยวนะ ออกจะเปรี้ยวเปรี้ยวขมๆนิดนึงครับผมอย่าลืมเลยครับสามสิบซีซี แล้วก็ใบมันนะครับเด้อ พอเราได้น้ำสามสิบซีซีแล้วก็ใบมันนะครับใบหนึ่งกรัมใส่น้ำสามสิบซีซีเนาะครับพอเรากินไปปุ๊บครับผมกินสามเวลานะเช้าเที่ยงเย็นนะครับหนึ่งกำมือนะต่อน้ำสามสิบซีซีพอเรากินไปปุ๊บ มันแก้ แผลอักเสบ กินหนึ่งคำนะครับกินหนึ่งคาบมันจะแก้แผลอักเสบครับผม แก้เหงือกบวมครับเหงือกบวมที่เลือดออกตามไรฟันนั่นเองนะครับแก้เหงือกบวมแต่สรรพคุณของมันคือแก้หลักๆเลยคือสตรีขาวที่มีกลิ่น คาวขับฤดูขาวนะครับเนาะที่มีกลิ่นคาวแบบขาดความมั่นใจนี่เลยครับแก้ได้อย่างดีนะครับเนี่ยพ่อแม่พี่น้องทีนี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับฤดูขาวครับผม ทีนี้เรามาดู ประจำเดือนของผู้หญิงที่ว่ามาไม่ปกติมากับปิบกับปอยมามายังไงก็มาไม่ปกติไม่รู้จะทำยังไงกินยาสตรีแมนโลก็ไม่หายกินอะไรก็ไม่หายตัวนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง ฟังวิธีเฮ็ดวิธีทำให้ดีๆเด้อครับเด้อฟังให้ดีๆฟังให้เข้าใจนะครับ อันนี้คือผักเบี้ยใหญ่นะครับจำให้ดีๆนะเอ้ยพ่อแม่ขออภัยครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือผักเบี้ยหินนะไม่ใช่ผักเบี้ยใหญ่นะมันสีต้นคล้ายๆกันเลยครับผักเบี้ยเบี้ยใหญ่เนาะครับเนาะผักเบี้ยใหญ่จะดอกสีเหลืองผักเบี้ยหินจะดอกสีขาวนะครับเนาะจำไว้เลยเด้อ ต้นมันสีคล้ายกันครับผมมันก็รักษาแผลอยู่แล้วมันเป็นยาเย็นนะครับต้นนี้นะ ทีนี้สตรีที่ ประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับเนาะมาฟังให้ดีๆเลยครับผม ใช้รากมันครับใช้เฉพาะรากมันนะ เอาเฉพาะรากเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนี่รากมันมีแค่นี้ครับผม รากมันนี่เฮาบ่ได้พ่อง่ายๆดอกต้นนี่ครับบ่ได้พ่อง่ายๆครับผมบอกเลยว่าบ่ได้พ่อง่ายๆบ่ค่อยมีครับเพราะมันเป็นพืชฤดูกาลเดียวครับมันเกิดปีเดียวมันก็ตายครับผม แล้วก็ตัดเอารากเลยตัดเอารากปุ๊บ เวลาเราไปกำเนี่ย มันบ่ละเอียดให้ดอกครับพ่อแม่น้องบ่ละเอียด เอาใส่ครกเลยครับสมัยโบราณโบราณเราใส่ครกเลยตัดปุ๊บใส่ครกโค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 กครับ โขกให้ละเอียดเลยครับผมโขกให้ละเอียดปัจจุบันเขาก็เอารากมันมาปุ๊บมาใส่ แก้วน้ำลงปั๊บเลย ครับบางคนก็ผสมน้ำอุ่น แต่ผมแนะนำให้กินสดจังสิดีเนาะครับเนาะกินสดๆเลยถึงจะดี พอเราโขลกละเอียดเราก็เอาช้อนตักใส่แก้วเลยน้ำสามสิบซีซีเหมือนกันเพื่อนๆพี่น้องสามสิบซีซีด้วยครับแต่รากมันสิกินได้โดนแน่ครับอ่า รากมันสามสิบซีซีแล้วก็กินเข้าไปเลยครับเช้าครับผมอ่าเรากินคาบเช้าปุ๊บไม่ต้องทิ้งนะ รากไม่ต้องทิ้งครับ รากไม่ต้องทิ้งยังกินได้อีกเที่ยงครับผม แล้วก็ยังกินได้อีกเย็นครับรากจะหมดฤทธิ์ก็ต่อเมื่อครบสามวันนะครับเนาะรากจะหมดฤทธิ์ครบสามวันนะครับผม รากมันที่มันจะเจือจางนะครับเมื่อสามมื้อนะครับเนาะ ใส่สามสิบซีซีแค่นั้นนะอย่าใส่น้ำมากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ใส่แค่สามสิบซีซีเด้อจำไว้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าใส่น้ำหลายนะเอาแค่สามสิบซีซีนะครับเนาะ <coughs> คลิปนี้เนี่ย ผมว่าต้องสาธิต การ ต้มการอย่างดอกครับเพราะว่ามันไม่มีต้มครับผมเพราะว่ามันเป็นผักกินสดเลยครับมันเป็นผักกินสดเลยสำหรับผักเบี้ยหินนะครับเนาะมันเป็นผักกินสดเลยผมก็เลยสาธิตแค่ วิธีเฮ็ดวิธีทำให้ดูครับเนาะ ผมอธิบายแค่นี้ก็น่าสิฮู้เลยเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเพราะว่าฝนฟ้าก็บ่ค่อยอำนวนแก๊สผมก็หมดอีหยังผมก็หมดครับสมุนไพร สมุนไพรต่อไปนี่ผมก็เสียอธิบายคือกันครับผมแต่ผมเสียอธิบายให้ละเอียดครับเพราะว่าแก๊สผมไม่มีเตาฟืนผมก็ไม่มีครับถ่านก็หมดครับผมตกยังมาเศร้าอยู่เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเนี่ยใน Facebook ผมเนี่ยบิ๊กโอหัวใจสิงผมก็โพสไปมันก็ตกอยู่เลยครับ <laughs> โอ้ยงึดหลายครับนี่แหละครับจำไว้เลยนะเดี๋ยวผมทวนอีกครั้งนะใบมันนะครับเอาเฉพาะใบรักษาฤดูขาวแล้วครับ แก้แผลแก้เหงือกบวมได้แล้วครับเนาะ เรากินแค่ หนึ่งกรัม บี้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 ให้ละเอียดแล้วเอาใส่แก้วลงไปใส่น้ำสามสิบซีซีคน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 แล้วก็กินนะครับเนาะแก้ฤดูขาวสำหรับสตรีที่ไม่มั่นใจเอาเฉพาะใบนะเด็ดใบเลยปุ๊บเด็ดใบให้ได้หนึ่งกรัมครับผมใส่แก้วไป ต่อน้ำสามสิบซีซีนะครับเนาะ แก้ฤดูขาวสำหรับกลิ่นน้ำคาวปลาที่ว่าไม่ค่อยดีที่มีกลิ่นเหม็นที่นั่งใกล้ผู้ชายก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับผมรากมันครับมาจากนี่ รากมันตัดออกเลยปุ๊บไปโขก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 ใส่ครกนะครับใส่ครก แล้วก็ หยิบรากออกมาเอาช้อนตักออกมาใส่แก้วใส่น้ำสามสิบซีซีกินครับผมสามวันทิ้งรากเลยนะครับอย่ากินเกินสามวันเพราะสามวันฤทธิ์ของรากยาจะหมดนะครับเนาะสำหรับสูตรโบราณโบราณที่แผนโบราณเรามาแล้วครับเนาะ ครับสำหรับพระครูจิระถาโลเพิ่นก็ได้สอนผมมาซ้ำนี่นะครับเนาะ แล้วก็ใบมันเนี่ยโอ้กินอย่างดีเลยพ่อแม่พี่น้องแซ่บครับรสเปรี้ยวอมขมนิดๆกินกับปนปลาคอบนปลาหยังก็ได้ครับผมกินกับเจียวกินกับเจียวบองกินกับปลาแหลกปลาล่าก็ได้ปลาจอปลาจอมได้เลยครับกินได้ทางต้นนะครับเนาะ สำหรับเบี้ยตัวนี้ครับไม่เป็นอันตราย ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแต่สตรีมีครรภ์ เขาห้ามกินแค่นั้นเองครับพอเพราะว่าขันกินหลายขันกินหลายปุ๊บ สตรีมีครรภ์จะแท้งบุตรเนาะครับเนาะ ลูกสิแท้งออกบอกง่ายๆซะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องอย่างหลายครับถูกใจแชร์ผมหน่อยครับแชร์ออกไปเลยหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งติดตามครับผม หนึ่งกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมที่ผมจะไปหาคลิปอื่นๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมกันอีกเนาะครับเนาะฝากกดติดตามเลยครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสมาชิกผมก็น้อยหน่อยครับผม ผมก็จะพยายามอัพหาช่อง หาสมุนไพรที่ เป็นสาระกับพ่อแม่พี่น้องมา ให้ดูกันให้ชมกันทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้มีความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาเลยครับ ขอบคุณครับ